ประเมินชุมชนองค์กรอำเภอจังหวัด คุณธรรมครับก็ได้มีการ ประกาศการคัดเลือกนะครับให้กับ องค์กรที่เป็นระดับองค์กรอิสระครับในวันนี้ถึง 164 องค์กรครับก็ถือว่า เป็นงานประจำปีที่เรา คัดเลือกและประเมินเนี่ยซึ่ง เป็นการที่หน่วยงานต่างๆได้ประเมินคุณธรรมในตัวเองครับที่ ลักษณะของ การประเมินทุกภาคส่วนในส่วนยอดขององค์กรครับก็ในปีนี้ก็เห็นได้ว่า ในระดับของการประเมินองค์กรนั้นจะมีการ ประเมินระดับการส่งเสริมคุณธรรมการพัฒนาคุณธรรมแล้วก็ระดับองค์กรต้นแบบซึ่งปีนี้เนี่ย ก็จะเป็นระดับต้นแบบก็เป็นส่วนใหญ่ถึง150องค์กรครับก็ถือมีโอกาสดีมากที่เห็นพัฒนาการของการพัฒนาคุณธรรมในเรื่องของพอเพียงวินัยสุขจิตอาสาและกตัญญูครับซึ่งมี ความเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเป็นประจำทุกปีเลย ซึ่งก็อยู่ในแผนอย่างที่2ปี70เนี่ยครับก็แนวโน้มของจำนวน หน่วยงานที่เข้ามาก็มีถึง 42,000 แห่งนะครับแล้วมีประชาชนหรือว่าหน่วยงานหรือองค์กรถึง26 ล้านคนนะครับซึ่งมากกว่าปีที่ผ่านมานะครับซึ่งในปี 70 ก็เป็นถึงปี 40 แผนที่2เนี่ยคาดว่าเราสามารถจะเดินหน้านะครับแผนคุณธรรมนะไปได้นะตามเป้าครับก็จะมีบางส่วนครับก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์คุณธรรม
สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทน สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
ก็เรื่องของวิถีชีวิตต่างๆเรื่องเศรษฐกิจการเงินก็จะทำให้
เป็นหน่วยงานที่ปฏิบัติหน้าที่ในการ ในการทำงานของสภาผู้แทนราษฎรและรัฐสภา
มีผลกระทบต่อ การประเมินคุณธรรมไปบ้างครับ
เพื่อยกระดับคุณธรรม
ก็ถือว่าเป็นจุดที่เราต้องพัฒนา
ตามในการทำงานปกติ
ในส่วนนี้ครับที่
ตามหลักปรัชญาที่ว่าคุณธรรมนำทาง
เกิดขึ้นไปอย่างเช่นเรื่องของ การพอเพียงหรือการวินัยซึ่งมี
สร้างรัฐสภาสามารถ
สถานการณ์ตัวเลขเนี่ย
เพื่อ
ตามมาตรฐานที่เราวางไว้ตามเป้าเนี่ยครับก็จะต้อง
ประชากร และประเทศชาติ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
2 ปีก็ต้องเร่งพัฒนาครับในส่วนตรงนี้ให้มากขึ้นนะครับ
ก็คือเรื่องคุณธรรมจริยธรรมความซื่อสัตย์ความโปร่งใสความสุจริต
โดยเฉพาะในส่วนที่ เป็นข้อ ที่สังคมอยากจะเป็น
เป็นเรื่องที่เราต้องยึดมั่นในการทำงานของรัฐบาลครับ
ฝากไว้หรือมีข้อกังวลครับเช่นเรื่องของการ
โดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างกฎหมาย
บูลลี่ต่างๆครับก็อยากจะมีการส่งเสริม
ในเรื่องของการควบคุมการบริหารงาน
ของพลังบวกในส่วนของตนเองครอบครัวและชุมชนนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้น้องเขามีกำลังใจนะครับแล้วก็มีพลังในการ
ก็เป็นไปเพื่อให้ ประโยชน์ที่ประชาชนได้ยิน แล้วก็เป็นไปด้วยความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้
ต่อสู้กับอุปสรรคขวากหนามแล้วก็สามารถสร้างพลังบวกในการเดินหน้าในการเรียนและการทำงานต่อไป
เพราะแล้วก็ความซื่อสัตย์นะครับเป็นความ บนพื้นฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
รวมถึงการที่ จะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้
ฝึกวินัยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของประเด็นเรื่อง
ที่ผ่านมา มา ตลอดนะครับเวลากว่า 10 ปีที่เราได้มี
ความขยันและอดทนนะครับ ซึ่ง
การวางแผน
เด็กไทยยุคใหม่เนี่ยก็จะมีประเด็นที่
เราก็มีความเชื่อมั่นว่าตอนนี้เป็นเรื่องที่ผ่านตลอดไป
พ่อแม่หรือว่าสังคมเนี่ยก็เห็นว่าการทำงานเนี่ยไม่เหมือนสมัยก่อนที่มีการทำงานแบบว่า ร่วมแรงร่วมใจก็คือทำงานนะครับโดยการ ขยันแล้วมุ่งมั่นอุตสาหะมากขึ้นครับแต่ในยุคสมัยใหม่เนี่ยก็มีเทคโนโลยีต่างๆซึ่งก็จะทำอะไรที่มันสะดวกสบายและง่ายดายมากขึ้นในการประกอบอาชีพต่างๆซึ่งในส่วนนี้ก็จะทำให้พลังเนี่ยหายไปอันนี้ก็เป็นข้อห่วงบนของ คณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติโดยท่านรองนายกท่านวรศักดิ์วรนะครับก็ได้ฝากไว้ให้กับคณะกรรมการได้พิจารณาในการผลักดันเรื่องพวกนี้ซึ่งในอนาคตว่าเราก็สามารถจะผลักดันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการสื่อสารการถอดบทเรียนต่างๆผ่านสื่อนะครับเพื่อที่จะให้เป็นต้นแบบให้กับที่อื่นนะครับในการที่จะพัฒนาคุณธรรมต่อไปครับ